การพัฒนาอุปกรณ์และโปรแกรมเกมสำหรับกายภาพบำบัดในการฝึกแขนสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่เราจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี้ยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในเป็นจำนวนมากและการกายภาพบำบัดในปัจจุบันเนี่ยก็มีความน่าเบื่อจำเจไม่สนุกนะคะเราก็เลยเพิ่มเกมเข้ามาเพื่อให้การกายภาพบำบัดเนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นและผู้ป่วย ก็มีความคิดที่อยากกายภาพบําบัดมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ระยะเวลาในการกายภาพบําบัดก็จะสามารถทําได้นานยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าตัวเกมมีความเพลิดเพลินสนุกแล้วก็ไม่จําเจค่ะเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้นี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์วางแขนและแผ่นสีที่เราเใช้ในการเล่นเกมนะคะซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้ Arduino Uno นะคะ Color Sensor แล้วก็ Force Sensor นะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าเริ่มเกมของเรานะคะเกมของเราที่ใช้ในการออบำบัดแขนผู้ป่วยนะคะก็จะประกอบไปด้วย4เกมนะคะมีเกมแรกนะคะแมทเกมเกมที่2นะคะ Happy Big ค่ะเกมที่3 r a แบล็ mo. ส่วนเกมที่4นะคะเกมแข่งรถค่ะ Tri t r i t a g ขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมเนี่ยแนะนำให้ไปที่เมนู Color Check ก่อนนะคะเมนู Color Check เนี่ยจะเป็นเมนูที่จะทดสอบว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเวลาเลื่อนไปอย่างสีต่างๆเนี่ยมันตรงกับที่แสดงผลไหมอะไรประมาณนี้คะ่ะต่อมานะคะเมื่อเราทดสอบสีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกเล่นเกมที่เราต้องการจะเล่นได้เลยคะ่ะ เกมแรกนะคะนั่นก็คือแมทเกมแมทเกมนะคะเป็นเกมบวกลบคูณหารปกติเลยค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วย5โหมดนะคะมีบวกลบคูณหารแล้วก็มิกซ์สามิกซ์ก็จะเป็นเอ่อรันดอมบวกลบคูณหารเลยค่ะวิธีการแรกนะคะเราก็จะเลือกอุปกรณ์เนี่ยไปยังสีต่างๆนะคะเพื่อเลือกช้อยที่ถูกต้องและเมื่อเราต้องการจะตอบข้อไหนนะคะให้บีบ ตัวออ force sensor นะคะที่เป็นแท่งสีแดงๆขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเราบีบเนี่ยมันจะเป็นการเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะเกมที่สอนนะคะเป็น brick g a ค่ะ brick g a นะคะก็จะเป็นเกมที่เด้งลูกบอลขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อทำลายตัว brick ที่อยู่ด้านบนนะคะโดยวิธีการเล่นเนี่ยเราก็จะควบคุมตัวแถบสีแดงๆนะคะโดยการ move ตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยไปยังสีต่างๆนะคะเพื่อควบคุมซ้ายขวาและกดบีบนะคะเพื่อเด้งลูกบอลค่ะก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจะมีทั้งหมด5ด่านค่ะต่อมาเกมที่3นะคะเกมเวกอลโมค่ะเวกอโมนะคะเป็นเกมทุบตุนค่ะโดยวิธีการเล่นก็นเหมือนเดิมค่ะจะเราจะควบคุมตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังสีต่างๆนะคะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าเ,ออเกมที่เราทํามาทั้งหมดเนี่ยปกติจะมีแค่4สีค่ะแต่เกมนี้จะสามารถทําให้ผู้ป่วยเนี่ยยืดมือได้มากขึ้นนะคะโดยเราก็จะเพิ่มเป็น8สีค่ะเกมที่4นะคะ Thai Tag ค่ะ Thai Tag นะคะเป็นเกมแข่งรถค่ะโดยวิธีการเล่นเนี่ยเราก็จะขยับตัว อุปกรณ์ของเราเนี่ยไปยังสีต่างๆนะคะเพื่อมูฟรถเนี่ยไปยังเลนที่1เลนที่2เลนที่3หรือเลนที่4นะคะและการที่เรามูฟรถไปมาเนี่ยเราต้องไม่ให้ชนกับรถคันอื่นด้วยนะคะและในระหว่างเล่นเนี่ยเราสามารถเก็บเหรียญเพื่อเพิ่มแต้มได้ด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะซึ่งทั้ง4เกมที่กล่าวมานะคะจะใช้ระยะเวลาเล่นประมาณ10นาทีต่อเกมค่ะ